สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้เรายังอยู่กันที่เขาใหญ่ค่ะ กับ Please Don't Tell Cafe เย้ จะบอกว่าที่แต่งร้านสวยมากเลยนะคะ ก่อนทางเข้าเลยก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็สามารถเดินมาถ่ายรูปได้ด้วยนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าห้องแอร์กันดีกว่านะคะ เด็กๆจะได้ตากแอร์เย็นฉ่ำกัน จะบอกว่าคาเฟ่ที่นี่นะคะเขา pet friendly มากเลย เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกโซนเลยนะคะ นั่งห้องแอร์แบบนี้ก็ได้นะ หลังจิบน้ำกันหายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็พาเด็กๆออกไปถ่ายรูปกันดีกว่า ส่งตัวแทนจีบี้ออกไปถ่ายรูปริมระเบียงตรง outdoor กันดีกว่านะ ไปกันเลย ฮึบ จะบอกว่าโซน outdoor ของที่นี่นะคะ ก็สวยไม่แพ้กับโซน indoor เลยนะ ซึ่งก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาพาโนรามาแบบนี้เลยทุกคน สวยปะล่ะ แม่จ๊ะดูหน้าเจ๊ด้วยเจ๊อยากกลับห้องแอร์แล้วจ้า โอ๊ยทำไมลูกสาวแม่น่ารักขนาดนี้หลงไม่ไหวละลายไปเลย กลับมาโซน indoor อีกนิด จะบอกว่าข้างในเขาก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมนะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลย อุ้มเด็กๆหรือพาเด็กๆไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้เลยนะ ก็ขอจบรีวิวบรรยากาศคาเฟ่ที่เขาใหญ่ไปอีกหนึ่งที่นะคะ กับ Please Don't Tell Cafe นะ ยังไงก็ Don't Quick ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้พวกหนูนะ บ๊ายบาย